สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า รายงานการเฝ้าระวังการทำร้ายตนเองนะคะ รงห้า ห้าศูนย์หก S Version สิบเอ็ด นะคะ โดยวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ ชื่อว่านางสาวภัคมลปิยการนะคะ จากหน่วยงานสุขภาพจิตและจิตเวชชุมชนของโรงพยาบาลสวน Saranrom ขอมอบเวลานี้ให้กับพี่น็อกเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ดีใจนะคะที่มีโอกาสได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ในใน ที่ของงานจิตเวชชุมชนนะคะ เราก็เลยอยากจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการรายงานการสอบสวนโรคกรณีกระทำรุนแรงต่อตัวเองนะคะ เพราะก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยค่ะแล้วก็เป็น เรื่องของงานฆ่าตัวตายอะค่ะ เป็นปัญหาระดับชาตินะคะ ทีนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านเห็นนะคะ เรื่องของ จำนวนผู้พยายามฆ่าตัวตายและเสียชีวิตนะคะ อันนี้ก็คือที่แชร์ให้น้องเฟิร์นไปแล้วนะคะ ทุกท่านเห็นแล้วไหมคะน้องเฟิร์น
เห็นแล้วค่ะ
จ้า อันนี้จะเป็นจำนวนผู้พยายามฆ่าตัวตายและเสียชีวิตปีประมาณปีประปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าการฆ่าตัวตายนี้มีสูงนะคะ การฆ่าตัวตายเนี่ยจะเทียบจาก ข้อมูลประชากรจากแหล่งข้อมูลสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือในรายงานรงห้าศูนย์หก เอส ซึ่งอยู่ในระบบของการทำงานของขอนแก่นเป็น พี เอ็ม นะคะอีกฐานข้อมูลหนึ่งเราจะใช้เรื่องของใบมรณบัตรค่ะ ก็คือมบ ซึ่งจะได้จากของกรมการปกครองนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้พยายามฆ่าตัวตายที่ทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตนะคะ ก็จะมีการรายงานตามใบมรณบัตร แต่ว่าการรายงานตามใบมรณบัตรตามในเขตของเจ็ดจังหวัดในเขตสิบเอ็ดของเราอะค่ะ ก็จะค่อนข้างสูงในภาพรวมของเขตสิบเอ็ดคือ แปดจุดเก้าหนึ่ง ต่อแสนประชากรนะคะ ซึ่งเราวางไว้ว่าคนฆ่าตัวตายจะต้องไม่เกิน แปด ต่อแสนประชากร แต่ในภาพรวมของเขตตามใบมบสูงนะคะ แต่จากแหล่ง หนึ่ง แหล่งของรงห้าศูนย์หก เอส เนี่ยคือเป็นโปรแกรมที่รับผิดชอบโดยขอนแก่นนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้รับจากการสอบสวนผู้พยายามทำร้ายตนเองนะคะ จะเห็นว่ามีการรายงานข้อมูลเนี่ยค่ะ ก็จะกึ่งกึ่งกันกับใบมบเลยค่ะ เพราะว่ารายงานรงห้าศูนย์หก เอส นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่มีผู้พยายามทำร้ายตนเองแล้วก็เสียชีวิต แล้วก็ทีมได้ลงสอบสวนโรคเพื่อวางแผนให้การช่วยเหลือ ซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการดำเนินงานที่ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่จะเห็นว่า การรายงานของรงห้าศูนย์หก เอส เนี่ยค่ะ ก็ยังค่อนข้างน้อย ซึ่งถ้าในภาพรวมของเขต สิบเอ็ด นะคะ จะเห็นได้ว่าแค่ ห้าจุดเก้าสอง ต่อแสนประชากร ซึ่งจะเห็นว่าแค่เกินครึ่งจาก แปด มาแค่ครึ่งเดียว นั่นหมายถึงว่าอีกครึ่งหนึ่งที่เสียชีวิตเนี่ยก็จะไม่ได้รับการสอบสวนโรคนะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างมานะคะ เป็นเรื่องข้อมูลของการพยายามทำร้ายตนเอง กรณีที่มีประชากรหนึ่งคนทำร้ายตนเอง ก็จะมีผลของการกระทำที่เกิดขึ้นคือเสียชีวิตและไม่เสียชีวิตนะคะ การการพยายามทำร้ายตนเองที่ไม่เสียชีวิตนะคะ ก็จะดูจากข้อมูลสองส่วนนะคะ ก็คือข้อมูลจากรงห้าศูนย์หนึ่ง เอส ในโปรแกรมของขอนแก่นนะคะ ซึ่งก็จะมีเรื่องระบบการรายงานรายการสอบสวนโรคเหมือนกับทำร้ายตนเองแล้วสำเร็จเช่นกันนะคะ แต่ในกลุ่มของพยายามเนี่ยค่ะ ก็จะมีข้อมูลในฐานข้อมูล เอช ดี ซี ซึ่งเป็นฐานกลางของกระทรวงสาธารณสุข นั่นหมายถึงกรณีที่มีคนทำร้ายตนเองในพื้นที่ได้รับ ไปรับการรักษาที่สถานบริการที่โรงพยาบาลไหน บุคคลคนนั้นก็จะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นผู้พยายามฆ่าตัวตายโดยใช้รหัส X ก็คือ เอ็กซ์ หกสิบ ถึง เอ็กซ์ แปดสิบสี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเข้าไปที่โรงพยาบาลนั้นนะคะ ก็จะมีรหัสขึ้นมา เพราะฉะนั้นในรหัสเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะไปขึ้นใน เอช ดี ซี ในแต่ละพื้นที่ของจังหวัด อันนั้นก็คือเป็นข้อมูลของในแต่ละจังหวัดนะคะ แต่เวลา ในพื้นที่เข้าไปสอบสวน ซึ่งเป็นคุณภาพที่จะให้วางแผนในเรื่องของการช่วยเหลือผู้พยายามฆ่าตัวตายอะค่ะ ก็จะเห็นว่ามันน้อยมากกว่าของการฆ่าตัวตายสำเร็จอีกค่ะ จะเห็นว่าใน เอช ดี ซี เนี่ยฐานของกระทรวงเนี่ยค่ะ มีผู้พยายามฆ่าตัวตายถึง สามพันสองร้อยสี่สิบสี่ ราย เกินอัตราของประชากรไป เจ็ดสิบสามจุดศูนย์สอง ต่อแสนประชากรนะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แต่ว่าการดูแลเรื่องของการสอบสวนโรคในรงห้าศูนย์หกอะค่ะ ก็จะทำได้น้อยเพียงแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะคะ เทียบอัตราส่วนกันแล้วน้อยมากๆเลยนะคะ แปดร้อย กับ สามพัน นะคะ อัตราส่วนเทียบมากน้อยมากๆเลย อันนี้คือเป็น เรื่องของการดูแลของประชากรในกลุ่มที่เสียชีวิตจากการทำร้ายตนเองและกลุ่มของพยายามทำร้ายตนเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ถึงเป็นนโยบายของประเทศนะคะ ที่จะต้อง ระบบเรื่องของการช่วยเหลือผู้พยายามทำร้ายตนเองนะคะ กรณีที่เกิดเหตุมีเหตุกระทำรุนแรงต่อตนเอง จะต้องมีการรายงาน ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะต้องลงสอบสวนเพื่อให้การช่วยเหลือ นั่นคือที่พูดถึงก็คือรงห้าศูนย์หก เอส นะคะ เพราะว่านั่นหมายถึง คนคนนั้นจะได้รับการช่วยเหลือและ จะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อตกลงของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ โดยตอนนี้ก็จะทำเป็นตัวชี้วัดของเขตนะคะ เขตสุขภาพไปแล้วนะคะ ก็คือว่า อาจจะมีการติดตามนะคะในในระบบการดูแลของเขตก็คืออัตราการเสียชีวิตของการฆ่าตัวตายเนี่ยต้องไม่เกิน เจ็ดจุดแปด ต่อแสนประชากร แม้ว่าในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเห็นว่าการฆ่าตัวตายมันเพิ่มขึ้นสูงนะคะ ก็จากเดิมที่เราวางไว้ เจ็ดจุดสาม ต่อแสนประชากร ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น แปด ต่อแสนประชากร แต่ว่ายังไงเราก็ต้องวางแผนเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาเรื่องของ เหตุที่จะเสียชีวิต เพราะฉะนั้นเป้าของประเทศตอนนี้ก็เลยวางไว้ว่าจะต้องไม่เกิน เจ็ดจุดแปด ต่อแสนประชากร เพื่อเป็นความท้าทายแล้วก็วางแผนในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดที่เพิ่มมาในเรื่องของระบบดูแลก็คือ อ่า การเพิ่มการเข้าถึงบริการการดูแลผู้พยายามทำร้ายตนเองที่มีประสิทธิภาพ นั่นหมายถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่มีไดแอกขึ้นใน เอช ดี ซี ภาพ เองกลุ่มคนเหล่า ดูแล ตามมาตรการเรื่องของการสอบสวนโรค เพื่อให้บรรเทาปัญหาเหตุที่เกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการรายงานลงในรงห้าศูนย์หก กลุ่มนั้นได้รับการดูแลที่เหมาะสม เพราะฉะนั้น ที่ ที่เราวัดเขตนะคะ ก็คือกลุ่มที่ การดูแลได้รับ การดูแลได้รับ การดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นหมายถึงเขาต้องได้รับการสอบสวนโรค เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวกลุ่มพยายามเป็นฐานที่มีไดแอกทั้งหมด แล้วก็เอาจำนวนของผู้พยายามฆ่าตัวตายที่ได้รับการช่วยเหลือและรายงานในรงห้าศูนย์หกเป็นตัวตั้งนะคะ คูณด้วยร้อย นั่นหมายถึงต้องได้รับการช่วยเหลือนะคะ ตามเป้าที่เราวางไว้ก็คือต้องมีเพิ่มขึ้นอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละรอบปีนะคะ ซึ่งตอนนี้เข้ามาในรอบสามเดือนแล้วนะคะ ซึ่งดูนะตอนนี้ลงตรวจราชการที่ ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ของจังหวัดภูเก็ตก็ได้สามสิบกว่าๆนะคะ ก็ซึ่ง เกินเกณฑ์มานิดเดียวนะคะ แต่นั่นหมายถึงว่าทุกที่จะต้องมีการวางแผนเพื่อให้ สิ้นปีในปีงบประมาณ เก้า เดือนหรือ สิบสอง เดือนเนี่ยค่ะ เป้าให้ได้ตามกำหนดมาตรฐานนะคะ นั่นหมายถึงในพื้นที่ข้างนอกที่เขาดำเนินการตามกัน ครบถ้วนทุกรูปแบบ นั่นหมายถึงผลถึงโรงพยาบาลสวน Saranrom จะต้องทำในการดูแลผู้พยายามทำร้ายตนเองกัน เพราะว่าในกลุ่มของคนไข้ที่ พยายามทำร้ายตนเอง นั่นหมายถึงเขาอยู่ที่บ้านที่ทำที่มาที่สถานพยาบาล แต่กรณีที่เขามีกลุ่มอาการเจ็บป่วยทางจิต หรือมีเรื่องของเหตุการณ์มากระทบ เขาอาจจะทำร้ายตัวเองและเข้าสู่มารักษาในโรงพยาบาลสวน Saranrom หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาในโรงพยาบาลของเรา มีการทำร้ายตนเองในโรงพยาบาลจนเสียชีวิต นั่นหมายถึงโรงพยาบาลของเราก็ต้องรายงานระบบการดูแลช่วยเหลือเรื่องของรงห้าศูนย์หกเช่นกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกรณีการสอบสวนนะคะ การสอบสวนโรคเนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้เพื่อที่จะรู้เรื่องของอ่านิยามคำจำกัดความและเรื่องของระบบการดูแลช่วยเหลือนะคะ ณ ขณะนี้ในของโรงพยาบาลสวน Saranrom เราก็จะวางมาตรการในเรื่องของการรายงานรงห้าศูนย์หกไว้นะคะ ก็คืออ่าเมื่อคนไข้ที่มาแอดมิทที่โรงพยาบาลเรามีเหตุก่อนเข้าโรงพยาบาลที่เป็นเรื่องของการทำร้ายตนเองก่อนมาโรงพยาบาล และเมื่อมาตรวจที่ โอ พี ดี ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นการทำร้ายตนเองโดยเป็นรหัส X นะคะ นั่นคือวินิจฉัยโดยแพทย์เมื่อมาที่โรงพยาบาลเราเป็น เอ็กซ์ หกสิบ ถึง เอ็กซ์ แปดสิบสี่ นั่นหมายถึงเมื่อส่งเข้าไปในหอผู้ป่วยไม่ว่าไปที่ตึกไหน คนไข้หรือผู้ป่วยรายนั้นจะต้องได้รับการสอบสวนรงห้าศูนย์หก เอส นะคะ ซึ่งรงห้าศูนย์หก เอส ที่เป็นแบบรายงานนะคะได้ส่งเข้าไปให้ในหอผู้ป่วยทุกทุกแห่งแล้วนะคะให้ทำการสอบสวนโดยเป็นความรับผิดชอบของ sub head ของแต่ละที่นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของลงข้อมูลเรื่องของการสอบสวนโรคนะคะ และเมื่อมีรายงานรวบรวมข้อมูลได้แล้วก็ให้ดำเนินการนะคะ แล้วก็ส่งมาที่งานจิตเวชชุมชนของคนไข้ดิชาร์จนะคะ เพราะว่าในหลายส่วนของแบบรงห้าศูนย์หกอะค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วก็แชร์ไปนะคะ น้องเฟิร์น นั่นหมายถึงอันพี่ต้องปิดอันนี้ก่อนไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า พี่ปิดอันนี้ก่อนเนาะ แล้วก็พี่ไปกดแชร์แชร์แล้วไปที่โอเค เห็นแล้วไหมคะเฟิร์น
แล้วค่ะ
จ้า อันนี้แหละค่ะ ก็คือแบบรายงานการเฝ้าระวังการทำร้ายตนเองรงห้าศูนย์หก เอส เวอร์ชันสิบเอ็ด ซึ่งอันนี้ได้อ่า ปริ้นทำเป็นไฟล์หรือว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วยนะคะ ส่งไปให้ทางหอผู้ป่วยเนี่ยค่ะ ที่มีผู้ป่วยดูแลอยู่นะคะ กรณีที่เมื่อไหร่ก็ตามมาที่โรงพยาบาล ณ วันที่แอดมิดเข้ามาแล้วหมอวินิจฉัยว่าเขาพยายามทำร้ายตนเองมีรหัส X ก็ต้องรายงานอันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ขอให้ดำเนินการ ให้มากที่สุดในส่วนที่ทำได้นะคะ แล้วก็ส่งมาที่งานจิตเวชชุมชน ซึ่งงานจิตเวชชุมชนก็จะมาดูข้อมูล ตรงไหนข้อมูลที่มันยังไม่สมบูรณ์ หรือต้องการข้อมูลเพิ่ม ก็จะได้ประสานงานไปที่หอผู้ป่วย ไปที่ sub-head ของแต่ละตึกนะคะ แล้วก็งานของจิตเวชชุมชน ซึ่ง มีพี่ที่จะเป็นมี user ที่จะคีย์ข้อมูลไปในฐานของ รห้าศูนย์หก เอส ของขอนแก่น ก็จะดำเนินการคีย์ข้อมูลอันนี้เข้าไปใน ของระบบการดูแลให้นะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้หนึ่งคนเนี่ยค่ะ ก็จะมีเรื่องของระบบของการเข้าถึงบริการ นั่นหมายถึงเมื่อมีรหัส X แล้วเขาได้รับการสอบสวนแล้ว แล้วก็คีย์เข้าไปในรงห้าศูนย์หก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นระบบการดูแลที่ทำให้คนไข้ที่พยายามทำร้ายตนเองเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็ป้องกันตัวเองได้นะคะ แล้วก็ ไม่กลับไปทำซ้ำ แต่ในระบบของการดูแลคนไข้ก็จะต้องมีการติดตามเช่นกันค่ะหนึ่งคนคนนี้เมื่อดิชาร์จออกจากโรงพยาบาลเรานะคะ ทางโรงพยาบาลก็จะต้องส่งข้อมูลคนไข้ นะคะ ไปให้กับพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ ในโรงพยาบาลที่มีผู้รับผิดชอบงานสุขภาพจิตที่ดูแลงานนี้อยู่ เขาก็จะต้องติดตามต่อเนื่องนะคะ ผู้ที่ทำร้ายตนเองจะต้องได้รับการดูแลไม่ทำซ้ำภายในหนึ่งปี ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพที่เราใช้วัดคนไข้เช่นกัน เพราะในงานวิจัยที่ผ่านมานะคะ เราพบว่ากลุ่มคนไข้ที่พยายามทำร้ายตนเองอะค่ะ ถ้า เขาจะมีการทำร้ายตนเองซ้ำได้มากกว่าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เสียชีวิตในหนหลังๆ เพราะฉะนั้นก็เลยมีตัวชี้วัดคุณภาพเพื่อติดตามในกลุ่มของผู้ทำร้ายตนเอง ให้สามารถดูแลตัวเอง แล้วก็มีทีมสาธารณสุขคอยช่วยเหลือติดตามเพื่อให้ป้องกันไม่ให้ผ่านเรื่องของฆ่าตัวตายซ้ำได้ เพราะตัวชี้วัดตัวนี้ เราให้พื้นที่ติดตามมาหลายปีแล้วค่ะ เราก็จะพบว่าใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อคนไข้กลุ่มของพยายามฆ่าตัวตายเนี่ยค่ะ เข้าสู่กระบวนการของการช่วยเหลือของทีมสาธารณสุข ก็จะมีระบบของการดูแลติดตาม ซึ่งทำให้ร้อยละของผู้พยายามทำร้ายตนเองไม่ทำซ้ำในแต่ละปี ในแต่ละจังหวัดของเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีทำซ้ำแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดของการทำร้ายตัวเองไม่ทำซ้ำในระยะเวลาหนึ่งปี จึงไม่เป็นตัวชี้วัดหลักที่มาวัดเขตสุขภาพในเรื่องของการดูแล แต่เป็นตัวชี้วัดที่เอาเข้ามามอนิเตอร์ เพราะจะให้เป็นคุณภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดหลักที่เรามาวัดทีมสุขภาพตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลที่มีประสิทธิภาพ โดยจะต้องมีการสอบสวนและรายงานในรงห้าศูนย์หก แล้วก็มีการดูแลจนเขาไม่ทำซ้ำในระยะเวลาหนึ่งปีค่ะเฟิร์น อันนี้ก็คืออยากจะมาชี้แจงให้ทีมของโรงพยาบาลสวน Saranrom ทราบถึงความสำคัญของการทำรงห้าศูนย์หกค่ะ แต่ว่าในเรื่องของรงห้าศูนย์หกเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการรู้ แล้วก็ในเรื่องของกระบวนการ แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีการนัดทีมที่ใช้ในเรื่องของกระบวนการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนความรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการดูแลของรงห้าศูนย์หกอีกครั้งค่ะเฟิร์นค่ะ
ค่ะ
ทีมที่เข้ามีเรื่องอะไรจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการระบบเรื่องของการรายงานรงห้าศูนย์หกตอนนี้ที่ตึกรับผิดชอบอยู่บ้างไหมคะ มีตึกไหนเข้าบ้างไหมคะ
อืม
พี่พูดคนเดียวพี่ไม่ได้สนใจใครเลยอ่ะเฟิร์น
ไหมคะ อันนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเปิด stop share ก่อนเนาะจะได้เห็นกัน โอเค อ่า ก็จะมีพี่มนต์อยู่ค่ะ พี่มนต์ยังอยู่ไหมคะ <laughs>
อยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
อยู่อยู่ ก็เป็นการฟัง <coughs> เป็นการฟังทบทวนอะนะคะ ก็คือข้อมูลอะเราก็พอทราบมาอยู่ ทีนี้ก็เป็นการฟังซ้ำเพื่อจะได้เป็นการเขาเรียกว่าเอ่อ <coughs> ทบทวนนะคะ ทบทวนซึ่ง
ค่ะ
ถามว่า เอ่อ ในในในการลงรายงาน อันนี้ก็จะต้องมาทวนกับน้องๆอยู่ค่ะ ในทางปฏิบัติ
ในรายงานนะคะพี่มนมีเยอะมากเลยค่ะที่ต้องทำความเข้าใจเดี๋ยวก็เอ่อคุยกันแล้วล่ะค่ะว่าอาจจะต้องนัดทีมเข้ามาดูอีกครั้งเพราะว่า
ซึ่งเป็น จ้ะ อืม
ตอนนี้เราคิดในเชิงปริมาณไปก่อนให้มีการสอบสวนแต่เรื่องของคุณภาพน่ะมันยังไม่ได้มากเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพอาจจะต้องมาดูหน่อยว่าอ่ารายงานเรื่องของปัจจัยเสี่ยงปัจจัยกระตุ้นปัจจัยปกป้องมีอะไรแต่ว่าคุยแบบสั้นๆแบบนี้มันจะไม่ได้อะไรอะนะนกก็เลยไม่คุยค่ะค่ะ
จ้ะ ค่ะค่ะ ก็คืออย่างน้อยก็เป็นภาพรวมเนาะที่ว่าเออเอ่อคนทั่วไปเขาก็จะได้รับฟังว่าเออเราเรามีมีระบบการรายงาน แต่ส่วนของทางด้านคุณภาพพี่ว่าน่าจะคุยแล้วก็มาทบทวนในในส่วนของผู้ปฏิบัติค่ะ
ใช่ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่มนเพราะว่าเนี่ยตอนนี้เราก็ให้ทางพื้นที่เขาทำเช่นกันนะคะไม่ได้ทำแต่เราของเราน้อยกว่าของพื้นที่อีกค่ะเพราะว่าของพื้นที่
จ้ะจ้ะ ค่ะ โอ้จริงเหรอ
ใช่ของพื้นที่เขา เขาอ่าเสียชีวิตแล้วเขาต้องรายงานเยอะนะของเราน้อยค่ะ
อืม อืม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 
แต่ว่าที่เกี่ยวกับความเสี่ยงของเราที่ผ่านมาก็คือที่ว่าเสียชีวิตในโรงพยาบาลเราอันนั้นก็เป็นความเสี่ยงซึ่งเราอาจจะต้องมาทวนกันอีกนิดนึงนั่นเราก็คงต้องสอบสวนทำร่วมกับของอ่าคุณพินค่ะเพราะว่าเกิดในเหตุของคุณพินแล้วคุณพินก็ก็ต้องเป็นคนรายงานการสอบสวนโรคค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อเป็นเป็นเป็นโรงพยาบาลพุนพินเหรอคะเป็นคนรายงาน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ากรณีที่ไปเกิดเหตุแจ้งเหตุที่ไหนตรงนั้นเขาเป็นคนรับแจ้งเรื่องของการฆ่าตัวตายอะค่ะเขาต้องเป็นการรับและเขาต้องลงรายงานค่ะเพราะฉะนั้น
ลง ต่อ
บางส่วนเนี่ยต่อไปถ้ามีแบบนี้อีกอ่ะเขาอาจจะต้องโทรมาถามข้อมูลจากเราเพราะฉะนั้นผู้ที่รู้เรื่องของการสอบสวนอาจจะต้องส่งให้เขาแต่เราอ่ะมีไว้เพื่อที่จะเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่เราจะรายงานในโรงพยาบาลได้ค่ะพี่มนต์
จ้ะโอเค
โอเคค่ะ เป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเฟิร์นเนี่ย คือเราเราไม่ได้ทำงานในส่วนตรงนี้ลงรายละเอียดเยอะใช่ไหมคะแต่วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้กับพี่นกเนาะก็วันนี้นะคะพี่นกก็ได้ให้ดูนะคะรายงานของจำนวนผู้พยายามฆ่าตัวตายที่เสียชีวิตแล้วก็ไม่เสียชีวิตในปีงบประมาณอ่าของหกเจ็ดนะคะซึ่งเราจะเห็นตัวเลขได้ว่าก็มีเพิ่มขึ้นเนาะสูงอยู่นะคะแล้วก็พี่นกก็ได้อธิบายนะคะรายละเอียดชี้แจงแบบรายงานการเฝ้าระวังการทำร้ายตนเองนะคะรองห้าศูนย์หกให้เราเนี่ยได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่นกเป็นอย่างมากเลยนะคะที่เสียสละเวลานะคะหาเกร็ดความรู้นะคะมาให้เราได้เรียนรู้กันเพิ่มขึ้นแล้วก็ขอบคุณนะคะหัวหน้านะคะที่สนับสนุนนะบุคลากรในหน่วยงานมาแบ่งปันความรู้ให้กับเราในวันนี้นะคะพี่แดงอาภรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าไม่มีใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมแล้วนะคะในนามของศูนย์เรียนรู้นะคะก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะใครที่ฟังอะไรไม่ทันก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะในช่อง
ค่ะ
YouTube ชื่อช่องว่า Saranrom Learning Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก็เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันราชการทุกเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ